บักดีกว่าเว้ยเกมแรก
เอ้ยลืมเปิดไฟว่าแล้วไม่มืดๆ
Setting โอ บี เอส ภาพคมๆเป็นไงวะ มันมีต้องปรับอะไรปะวะ
ต้องปรับไงเนี่ยไอ้ทำไม่เป็นละลืมไปหมดละ
ไปเรื่อย
Setting โอ บี เอส ยิงคมๆมีไหม
<laughs> มีนะจ๊ะหนึ่งสองสามตัวเออบีบครับบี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 บลงไหนวะ
ผม
ลงข้าง
ข้าง
ล่าง
ล่างสองตัว
ล่างกับกลาง
ก็ปล่อย
ซ้ายล่างตัวเดียว
หนึ่งหนึ่งตัว ก็
บ้านนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็บ้านใหญ่หน้าผมตัวหนึ่ง
มีบ้านใหญ่ด้วยใช่ป่ะแล้วก็บ้านสามใช่ป่ะ
มันเห็นกูแล้ว เออ
แล้วก็ซ้ายล่าง
โอเค งั้นสามตัวแล้วนะ
นี่แล้วก็ล่างตัวหนึ่ง
ก็สี่ตัว
เฮ้ย
ข้างบนสาม
เฮ้ยให้กูอีก
มองไม่เห็น มันวิ่งมา
ยิงยิงกันหน้าบ้าน
ดูขวาขึ้นให้ได้
หลังบ้านแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
แต่กู
เออ
มาสองมาสามน้องมาสามน้อง
บันไดอยู่บันไดจะไปเม็ดหนึ่ง
เห็นให้ เฮ้ย ตายตัว
เฮ้ยซ้ายขวาสุดไม่มีแล้วนะ
ตัดเน็ตมา
ตัดหนึ่งตอนนี้ หน้าบ้านใหญ่เอ๊ะบันไดใกล้บันไดใกล้บันไดใกล้
น้อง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 
แม่งเดินยิงกูอย่างนี้เลย
มันใหญ่ปะ
แต่บ้านใหญ่ละ แม่ยังไม่มามั้ง แต่มันไฟมาเมื่อกี้
หน้าบ้านไม่เห็นเลย ซ้ำแล้วครับ ในบ้านในข้างบ้านใช่ปะ
บันไดนอกบ้านนอกบ้านนอกบ้านครึ่งหลอด
วิ่งวิ่งมาหน้าบ้าน มาแล้ว
นายเซอร์
ได้สกา
Walking fast, faces fast, and I'm homebound.
เอาเฮ้ย
ก็น้องเรา
ใกล้เราแล้ว
เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน โอ้โหดักน้องเมเดียน็อกสามน็อกสามน็อกสาม
Say something
เอาขวาเนาะขวาขวาเนาะ
น็อกสามโบรน็อกสามโบร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดักคุณน้องเม เหี้ยเลยเลย
เอ้ยขยันน็อกวะ
เองไป
เอาขวาเนาะ
ยิงอะไรไปชุบเลยกูฉีกสาย
ขับรถใช้ไปหน่อย ตั้งให้มันสูงที่สุดอะทุกอย่างอะแค่นั้นแหละ พอแม่งรับไหวอยู่แล้วอะ ระเบิดมั้ง
เปิดตุ้ม
สบายอยู่แล้วความแรงที่สุดตอนนี้ ผมก็จะปรับสูงสุดเลยยังได้เลย
ความแรงแต่เน็ตกากภาพไม่ชัดอยู่ดี
สองตีสองตีโอ้โหขออนุญาตแจมนะคะเหลือตีหนามมวยตีหนามมวยมันฆ่าฆ่าตีนี้เป็นตัวหนึ่งปะ
ห้าร้อยแล้ว
เฮ้ยเอ้าไอ้แม่งปีนจริงเหรอ ไหนวะ
ตรงไหนวะ
มามาตักเห็นแล้วเหรอ
เฮ้ยมันข้าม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 มา
มาน้อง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 
ห้องเชื่อมห้องเชื่อม
เพิ่งข้ามมา
มาครับมาครับมา
มาละ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ดีลองเลย
โดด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  โดดโดดมาเนาะ
ข้ามมาตึกซ้ายยังอ่ะ
ไม่ชัวร์
น่าจะยัง
อุ้ยเจ็บมากเลยเฮียสองตัวแล้วนะหามวยน็อกกำแพงไปไม่รู้มันคานไปไหนนี่เราได้ซ้ำมันอยาก
ยา
ตรงมาร์เก็ตอะล่าสุดน็อกไปไม่มียานะชาขอยัดหายาสักครู่มันรู้นิวปะ
ขนาดเลย
โอเควัดไว้พร้อมแล้ววัด
มันเลย
น็อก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 จะสองฝั่งขวาน็อกน็อกสองแล้ว
ซ้ายนอกตัวซ้ายนอก ตัวซ้ายนอกตัวซ้ายนอก
เอ้ย
เฮ้ยตัวคี
อ้าว
ใครอ่ะ
หลังคาโดดลง
อะไรอ่ะ
โดนไปเม็ดนึงล่าสุดตัวท้ายตัวท้าย
หลังบ้านฟ้าเหรอ
อาจจะเปลี่ยนจุดนะ
เอ้ยแป๊บนึงกูไปไล่ซ้ำให้หมดอ่ะ
สโมก ไหลซ้ายดีกว่าไหลซ้ายดีกว่าไป
ไอ้ช่วยดูได้
ไปเฮอ
เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ
อาจจะมี
ข้างบ้านปะ
เอสายจัดสายจัด
ในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
ไหน แฟด
เอ้าใครอ่ะ
เฮ้ยใครมา
โอ้โห
ผมดักที่ใหม่นะ
เอ้ยดักไปเลย เฮ้ยไม่ต้องทางยิง
โอ้โหหน้าประตูหน้าประตูเอ็นเจอเจอเจอ
เออเอ้ยแม่งโดนตัวบนหมดเลย
ตาย
ตาย คนเต็มเลย อันที่หกลงมาข้างล่างหมดแล้วมั้ง ใครจะคือผู้โชคดีครับ
A few moments later.
แชมป์โลกมันไม่เดินเลยว่ะ การงูจงอางกินหาง
มีดุ้งอ่ะ
โอ้โหไม่ตาย
เอ้า